เจ้าพี่ สิ้นรัก น้องแล้วลือ อ๋อ น้องทนไม่ไหวแก้วหูจะแตก หยุดเถอะ ถ้าไม่หยุดกูจะเตะปีใส่ปาก มึงจะเป่าทำไม คนละเรื่อง นั่นกลายเป็นผีเสื้อสมุทรไปแล้วกู
อภิสุภาษาภาษา จับปูจับปูเฮเซปูเซปูเซปูฮาชาปูชัย
ถอย หลีกทางเราไปเดี๋ยวนี้ เราขอร้องนะ หลบทางหลีกทางให้เราไปตามเพื่อนเรา
ทางตั้งเยอะแยะไปสิ จะมาต้องเดินกระดานแผ่นเดียวกับผมด้วย
ฉันเคยวิ่งทางนี้ ทางนี้ฉันสนิทกัน ขอร้องเถอะ หลบหลีกทาง
จะให้ผมหลบเหรอครับ
ข้าง ยุขึ้นซะด้วยเนาะ ลงมาข้างล่าง
เอาไงแน่
แล้ว ลงมาข้างล่างแล้วก็เล่นแบบพี่ปอยกับพี่แบงค์ เล่นแบบนั้นเลยแล้วก็ตบจูบตบจูบกัน
ไม่เราไม่เล่นแบบนั้น
อ้าว โอ๊ย มาเป็นแมงหวี่เลยนะมึง รีบไป
เราไม่หลีก ผู้หญิงอย่างเธอนะ
ขอร้อง ขอร้องเถอะอย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว
ได้ตามคำขอ
อ่อนวอนสักนิดสิเห็นพระเอก
จับตัว จับขา จับแขน โอ้โห
ช้างกูอยู่ไหน
คนละเรื่อง
หลีกทางเราเดี๋ยวนี้
เราไม่หลีก
ถ้าไม่หลีกอย่าว่าฉันใจร้ายสำหรับเธอเลย หลีกไป
ไม่หลีกไม่หลีก ตบกูทำไม ทำไม เป็นอะไร โอ้ กูเป็นอะไรมาต่อยกูเรื่องอะไร ยิงงามไส้
โอ้โหหน้ากระแทกพื้นเลยให้เป็นไงบ้างล่ะ
โอ้โหเป็นลาบูบูไปแล้ว
ไอ้ใจร้าย จะจูบก็ไม่จูบดันต่อยดูสิ ฟันหักเลย ไม่สวยเลยอ่ะ ใจร้าย กูจะไป พี่เต๋าเป็นไรอ่ะ
จะไปก็รีบไป
อย่าทำแบบนี้สิกูก็อายตัวกูเป็นเหมือนกันนะ ทั้งชีวิตกูเพิ่งมาถอดคณะนี้เนี่ย
รีบไป
กูจะไปฟ้องแม่กู
ไปฟ้องแม่เหรอ